สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวแอมมี่นะคะ วันนี้แอมมี่จะพาทำข้าวผัดน้ำพริกกากหมูนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ มีข้าวนะคะ อันนี้คือข้าวสวยนะคะ แล้วก็มีน้ำตาล มีเกลือ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ จะเป็นพระเอกของเราเลยนะคะ น้ำพริกกากหมูนะคะ อันนี้ทำเองนะคะ ทำได้หลายเมนูเลย วันนี้นะคะ แอมจะพาทำน้ำพริกข้าวผัดจากน้ำพริกกากหมูตัวนี้เลยค่ะ ถุงหนึ่งใหญ่มากนะคะ อันนี้คือขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ทำได้หลายเมนูหรือว่ากินกับข้าวก็ได้นะคะ อ่า วันนี้เรามาดูกันเลยค่ะ ว่าจะเป็นแบบไหน ก่อนอื่นนะคะ ที่เราจะมาทำข้าวผัดกากหมูนะคะ เราจะต้องทำไข่ดาวก่อนค่ะ ไข่ดาวทั้งหมดสองฟองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใส่น้ำมัน อันนี้นะคะจะเป็นน้ำมันที่เราเจียวกากหมูเมื่อวานนะคะ น้ำมันลงไปเลย เปิดแก๊สนะคะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ นี่ลงไป มีฟองนะคะ อันนี้เก็บไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใส่ข้าวลงไป ตามด้วยนี่เลยน้ำพริกกากหมูของเรานะคะ ใส่ไปพอดีพอดีนะคะ นี่เราจะทำสองจานเลยนะคะ นี่เลยน้ำพริกกากหมูใส่เลย นี่แอมใส่กะเอานะคะ นี่ใส่ไปประมาณนิดนึง หอมมากเลยนะคะ ไปเราจะปรุงรสนะคะ กะเอาเลยนะคะ เราปรุงรส นิดนึง แล้วก็น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลลงไป บอกเลยว่าหอมมาก เพิ่มเกลือนิดนึงนะคะ เกลือก็ประมาณหนึ่งช้อนสองช้อนชานะคะ ชิมรสก่อนนะคะ อืม อร่อยแล้วนะคะ แต่ขาดเค็มนิดนึงนะคะ ใส่เกลือไปค่ะ ปรุงรสนิดนึง แค่นี้ให้เข้ามากค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะน้ำพริกข้าวผัดน้ำพริกกากหมูของเราไม่ต้องใส่อะไรเยอะเลย ขอชิมก่อนนะคะ อืม รสชาติดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้นะคะเราจะมาจัดลงจานกัน ใส่ถ้วยอย่างนี้นะคะ คว่ำลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ด้วยไข่ดาว กับอาหารหนึ่งมื้อของเรานะคะ ข้าวผัดน้ำพริกกากหมูค่ะ แค่นี้ก็อร่อยได้หนึ่งเมนูแล้วนะคะ